อง หนึ่ง รวบรวมและนับจำนวนกระดาษคำตอบทั้งหมดว่าครบ สามสิบ แผ่น ยกเว้นห้องสอบสุดท้าย และกรณีมีการใช้กระดาษคำตอบสำรอง สอง เรียงลำดับกระดาษคำตอบจากเลขที่นั่งสอบน้อยไปมากตามลำดับ โดยตรวจสอบให้ตรงกับใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศสอง สาม นำกระดาษคำตอบที่ตรวจสอบแล้วหุ้มด้วยใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศสอง แผ่นที่ใช้หุ้มกระดาษคำตอบ ระบุสำหรับสนามสอบใช้หุ้มกระดาษคำตอบ และส่งคืนสทศ สี่ ใช้กระดาษแข็งปิดด้านบนด้านล่าง ก่อนบรรจุลงในซองกระดาษคำตอบ และลงลายมือชื่อให้เรียบร้อย โดยยังไม่ต้องปิดผนึกซอง ห้า ในกรณีมีการยกเลิกกระดาษคำตอบแบบลงข้อมูล และใช้กระดาษคำตอบสำรอง ให้นำกระดาษคำตอบที่ยกเลิกของผู้เข้าสอบคนนั้น เรียงต่อจากกระดาษคำตอบสำรองที่ผู้เข้าสอบคนนั้นใช้ หก ในกรณีมีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ซึ่งเข้าสอบในห้องสอบสุดท้ายของสนามสอบ ให้นำกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ และใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ สทศสาม บรรจุใส่ในซองกระดาษคำตอบสำหรับผู้เข้าสอบกรณีพิเศษของวิชาที่สอบ ที่สทศได้จัดเตรียมไว้ให้